สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาเจอกับปุ้ยเพชรยนต์อีกแล้วนะคะวันนี้ปุ้ยมาอัปเดตรถนะคะเป็น Toyota Altis นะคะสำหรับคันนี้นะคะอัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นปีใหม่ขึ้นมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เลยบอกได้เลยว่าได้รถไมล์น้อยนะคะ ได้รถสวยสภาพดีไมล์น้อยแถมไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้ แต่งแม็กมาเลยนะคะรอบคันนะคะได้ยางปีใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราจะได้ในส่วนของยางปีสิบแปดนะคะแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในนะคะก็จะได้เป็นในส่วนของเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบาะหนัง จะได้เป็นสีครีมนะคะสีครีมทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ Toyota Altis นะคะ โปรโมชั่นนะคะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นตอนนี้สามารถนะคะยอดจัดได้นะคะลูกค้าสามารถออกรถที่ศูนย์บาทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะไมล์วิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้น นะคะสำหรับใครที่อยากได้ไมล์น้อยสภาพรถนะคะบอกได้เลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับรถมือสองคัดเกรด เอ นะคะ รายละเอียดรถเดิมดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Altis นะคะคันนี้ไมล์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังสวยงามพอดีเลยนะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะรายละเอียดรถเดิมนะคะ ดูนะคะดูรายละเอียดได้เลยนะคะรถรับประกันไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดนะคะดูมุมเหลี่ยมรถนะคะรถสวยมุมสวยมุมเดิมนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะแนะนำเป็น Toyota Altis นะคะ อีกหนึ่งคันนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะรถสวยรายละเอียดดีนะคะลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าไม่ว่าจะลูกค้าอาชีพใดๆนะคะเป็นพนักงานบริษัทอาชีพค้าขายนะคะอาชีพอ่ะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าในส่วนของลูกค้าที่ทำงานเป็นอาชีพอิสระนะคะสามารถสอบถามกันเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะที่เบอร์ติดต่อของปุ้ยนะคะศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หกนะคะปุ้ยเพชรยนต์นะคะรายละเอียดรถนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้คันนี้บอกได้เลยว่ารายละเอียดดีมากนะคะได้รถปี สองพันสิบหก นะคะเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนกิโลเมตรนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามหาปุ้ยโดยตรงได้เลยค่ะที่เบอร์ติดต่อนะคะศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หกค่ะปุ้ยเพชรยนต์นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ รถสภาพสวยเดิมบางทั้งคันนะคะ สีเดิมนะคะ รายละเอียดนะคะ น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะ ดูคลิปกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าปุ้ยมีรถนะคะ อัปเดตกันอยู่ไม่เข้าใหม่กันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่ถนนเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ดูคลิปกันแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ